สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ วันนี้ Warden List Lifestyle in Multiverse นะครับ แจก Whitelist นะครับ ก็โดยโปรเจกต์นี้ก็เป็นการเอ่อเป็น NFT นะครับ ที่จะเป็นสู่ Multiverse ในอนาคตนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ลิงก์เว็บนี้แล้วก็มาลงชื่อใน Whitelist ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็อันนี้นะครับถามว่า Warden นี่คืออะไรคือ Warden NFT ตัวเนี้ยก็เป็นว่าเป็นแบบคือปกติมันใช้ของ Warden Swap ใช่ไหมครับ ก็คล้ายๆของ Pancake Swap นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นการสร้าง NFT ของเขานะครับ โดยจำกัด limit แค่ สามพัน ตัวนะครับ คือถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้ โดยตัว NFT นี้นะครับก็จะเป็นการสุ่มนะครับ มีทั้งเนี่ยครับ จะมีใบหน้า มีพื้นหลัง มีสีต่างๆ ใบหน้าต่างๆใช่ไหมครับ ศีรษะร่างกายอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวที่เป็นข้างหลังนะครับ เป็นไอเทมข้างหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อ ก็เวลาทำการสุ่มนะครับ มันจะสุ่มออกมาแค่ สามพัน ตัวเท่านั้น ก็คือ limit สามพัน ตัว ถ้าเพื่อนๆชอบ Warden ก็สามารถเข้ามา Connect แล้วก็มารับ whitelist หรือว่าสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับ เนี่ยครับ โดยตัวแบบก็จะมีประมาณนี้ประมาณแบบนี้ครับ เนี่ยสามารถลองดูได้ครับว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็ถ้าเอาไปใช้อะไรตอนนี้ก็จริง ๆ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้สิทธิประโยชน์ของตัวนี้ก็คือเอาไปทำของเป็นโปรไฟล์ในรูป Facebook ของเราหรือว่า ไอ จี หรือว่า Twitter ก็ได้นะครับ ก็จะรู้ว่าเราคือสาม หนึ่งใน สามพัน คนนั้นที่ซื้อของตัวโปรเจกต์นี้ของ Warden นี้นะครับ เห็นไหมหมวกของลูฟี่ก็มีเห็นไหมครับ มันก็เป็นผสมผสมกันแล้วแต่ทุกคนว่าชอบแบบไหนมันอาจจะได้สุ่มก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเรายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่ได้สนใจเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะไปซื้อตอนที่เขาซื้อมาเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับไปซื้อต่อแต่ราคามันก็ต้องสูงขึ้นอยู่แล้วครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ roadmap นะครับก็คือตอนนี้มันช่วงเป็นปีนี้ใช่ไหมครับสองพันยี่สิบสอง แต่ว่าตอนนี้คือปล่อย NFT ก่อนเป็น Warden นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวพอปลายปีหน้าพอต้นปีหน้าไอ้ไตรมาสสองนะครับก็เป็นปล่อย Meta Warden นะครับก็คล้ายๆเป็น Metaverse เหมือนกันนะครับตัวนี้โอเคครับก็ตอนนี้สิทธิประโยชน์ก็คือถ้าเราซื้อไปก็รู้สึกว่าจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมของ Warden นะครับในการ swap นะครับ ส่วนไตรมาสที่สามของปีหน้านะครับก็จะเป็นเปิดตัวเกม NFT นะครับ Mini มาเวเอ Meta Warden ครั้งที่สองนะครับโอเคครับแล้วก็นี่ครับไตรมาสที่สี่ก็เป็นเกมของ Warden NFT เลยครับใน Multiverse นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ เอส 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 ก็คือเซอร์ไพรส์รับพิเศษของตัว Warden ในเป็นปลายปีหน้าเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจ whitelist ตัวนี้ก็ลงชื่อได้เลยนะครับโอเคครับ ก็เขาถามว่าอะไรคือ Warden นะ Warden ก็คือแบบว่ามันเป็นแบบว่าพวกการ swap เหรียญนะครับแล้วตัวนี้ NFT ก็คือมันเห็นนะครับ limit limit นะครับ NFT Collection แค่ สามพัน สามพัน ตัวเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองรีบเข้ามาดูหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ โอเคครับก็ทำไมต้อง Warden นี้ก็คืออันนี้ผมจะแปลให้ดูเลยครับก็คือเป็นรูปโปรไฟล์ที่เราผมบอกเมื่อกี้ว่าสามารถเอาไปใช้ซ้ำไม่ซ้ำใครนะครับแล้วก็เป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับต่างๆ แล้วก็อาจจะได้รางวัลหรือ AirDrop ในอนาคตที่แบบว่า Warden เขาจะปล่อยออกมานะครับถ้าสนใจซื้อเราก็สามารถล็อกอินไปที่กระเป๋าหรือร่วมกิจกรรมของเขาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้อหัวข้ออื่นก่อนนะครับ เราจะสร้าง Warden ได้ไงส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับ ก็คือตอนนี้มันจะเป็น AirDrop ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีผ่านไอตัว Meta ไอ MetaMask นะครับ เป็น Binance Smart Chain นะครับ ของบนนี้ครับ Warden คือเราจะได้รับ NFT จากทางช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าตรงนี้การขายเป็นอย่างเป็นธรรมเขาขายเป็นธรรมยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งคือเขาไม่อยากให้วาฬมากว้านซื้อครับ คือหนึ่งกระเป๋าตัวเนี้ยต่อหนึ่งกระเป๋าครับ จะทำทำการซื้อสูงสุดได้แค่ ยี่สิบห้า Warden ต่อต่อกระเป๋า MetaMask เท่านั้น ก็คือว่าตัวมันจะมีตัวธรรมดาด้วย แล้วก็มีตัวอันนี้ครับแบบ Golden Super Super อะไรเงี้ย ก็คือได้แค่ สอง ตัวต่อ สี่ ตัวอะไรเงี้ย แบบ Golden ได้สอง Super ได้ สี่ อะไรเงี้ย คือมันจะสูงสุดได้แค่นั้นครับ คือเขาไม่อยากให้วาฬเข้ามากว้านซื้อทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โอเคครับ ก็โดยนี่ครับเป็นโปรเจกต์ของเขา Warden ก็คือเป็นการ swap เหรียญนะครับ คล้ายๆ Pancake Swap ครับ สามารถเข้ามา Connect ของ Binance แล้วก็สามารถ swap เหรียญได้หมดเลยนะครับนี่ครับเหรียญ Warden นะครับ โอเค แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น whitelist นะครับ แล้วก็มา follow ที่ Twitter ของเขานะครับ แล้วก็ retweet นะครับ อันนี้ผมเข้า follow แล้วก็ retweet ไป แล้วก็เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ คือแล้วก็จอยไปที่ Discord นะครับ Discord ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น NFT Meta Warden นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ข้างบนนี้ครับ NFT Meta Warden เข้ามาจอยนะครับ แล้วก็อันนี้ wallet address ก็คือเรา copy มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเลย แล้วก็จะมี แล้วก็ copy address กระเป๋าของเรานะครับ กดมาปุ๊บแล้วมาใส่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะได้ whitelist แล้วนะครับ มีเวลาแค่ สอง วันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะอธิบายประมาณนี้ ตัว Warden นี่ก็สามารถมาติดต่อได้ เอ้ย มาติดตามได้ครับที่ตัวทวิตนะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าคนแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอเคครับ ส่วนราคาเหรียญ Warden ตรงนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ด บาทแล้วนะครับ ใครสนใจก็มา add ได้ add เหรียญตรงโทเค็นก็ add ตรงนี้ได้นะครับ เป็นบน Binance Smart Chain นะครับ นี่ครับ add ได้เลย โอเคครับ ผม add ไปแล้ว ครับเนี่ยโปรเจกต์ของ Warden ก็เป็นประมาณนี้ครับ จริงๆในตัวหลักของตัวเขาอยู่แล้ว จริงๆก็เป็นแบบว่า Pancake คือเหมือนแบบว่า swap นะครับทำให้เข้าใจง่ายๆคือการเป็นการ swap เหรียญนะครับ โอเค สามารถมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แล้วถามว่าจริงๆมันน่าเชื่อถือไหม Warden ก็ผมว่ามองดูแล้วก็ค่อนข้างนะ โดยโดย partner ของเขาก็มีแบบเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเห็นไหมครับ เป็นมีทั้งแพนเค้กแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างอีก เห็นนะของของ chain Polygon ด้วยเห็นไหมซูชิอะไรพวกนี้ครับ ซี อาร์ วี อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญนี่ครับ ในอนาคตก็แสดงว่าเชื่อมต่อกับ Arbitrum Arbitrum หมายความว่าอะไร มันเป็น chain ของ Ethereum ใช่ไหมครับ ถ้า Arbitrum เปิดตัวแล้ว แล้วก็เรา connect กับของ Arbitrum แล้ว ต่อไปเวลาเราใช้ transaction ของ Ethereum ใช่ไหมครับ ปกติตอนนี้ค่าแก๊สก็ประมาณ เจ็ดร้อยถึงพันกว่านะครับ แพงมากนะครับ ก็พอ Arbitrum เปิดตัวค่าแก๊สจะถูกลดลง แล้วก็คนจะใช้เยอะขึ้น ก็แสดงว่าตัว Warden นี้ก็อาจจะเติบโตไปด้วย ใครที่สนใจในการลงทุนก็สามารถเข้ามาดูได้ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นแค่เพียงแค่แนะนำตัว NFT ตัวนี้นะครับ แล้วก็ whitelist โอเคครับ ก็วันนี้ฝากทุกท่านติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยครับ